หนูจะไม่ขอเงินลูกนะแล้วแต่จะให้
อืม
ไม่เคยว่าแม่ต้องเอาเท่านี้เดือนนี้ไม่เคยเลยตั้งแต่หนูรู้จักเขามา
แล้วก็พูดคำแซะๆกันดิ
แล้วแต่ลูกจะหยิบยื่นให้
โอเคโอเคว่าไงสวัสดีเพื่อน
อืม เออหวัดดีหวัดดีเออ
สวัสดีจ้าสวัสดี
บอกแม่จะไปขอมัน
หวัดดีหวัดดี
จ้า
ทำไม
สวัสดีสวัสดี
มันโตกันหมดแล้วมัน
โอ
สวัสดีจ้
ต้องให้มันเป็นหน้าที่ของ
้
าสวัสดี
เขาอยู่แล้วจะไปเอ่ยขอเขา
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีสวัสดีว่าไง
ทำไม
ฉันได้ยินมาว่ามีเด็กนักเรียนใหม่ด้วยนะ
สวัสดีเพื่อน เออใช่วันนี้ฉันได้ยินว่าน่าจะมีเด็กนักเรียนมาใหม่ด้วยนะ
ใช่ เมื่อไหร่เขาจะมาล่ะฉันอยากรู้ว่าเขาจะเป็นใคร
เออน่าจะกิ่งอะนะ กิ่งกิ่งกรี๊ง
เนี่ย เคยลงขายลงอะไรเอาปลาไปขายอะไรได้
อ่านักเรียนเข้าที่จ้ะ
อืม
โว้ย
โอเคโอเคเขาจะอยู่ที่แล้วแล้ว
แม่ห้ามใหญ่เลยแม่บอก
อย่าเพิ่งผมแบบเพจัดเองอ่ะตอนนี้อยู่
อุ้ย นางดูงาน
แค่สามคน แล้วก็มีตัวนี้แล้วก็ให้อันนี้มานั่งตรงนี้
โอ้อะไร หวย เห็นตาอย่างนั้นนะตาไม่ดีมันไปนั่งตำผักนั่นน่ะ
เข้าที่เว้ยเข้าที่เข้าที่โอ้
อ้าวเข้าที่เข้าท
นั่งตำผักบุ้งกับกี่ระเฉดน่ะ
แล้ว
เข้าที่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 
เด็กนักเรียนใหม่นั่งตรงไหน
อ้าวเด็กนักเรียนวันนี้มีเด็กมาใหม่นะจ๊ะ อ่าเด็กใหม่มาแนะนำตัวสิ
ครับ
ชื่ออะไร
สวัสสวัสดีครับผมชื่อมอกกี้ครับ
ทำไมเขาช่างน่าเกลียดน่าการอย่างนี้เนาะใช่ใช่ใช่ เออนั่นสินั่นสิ
เออฉันว่างั้นแหละ
อ้าวเด็กมา
ฉันมีชื่อท็อกกี้
เออเงียบๆเด็กนักเรียนให้ม็อกกี้ไปนั่งกลุ่มพิงค์และอิจิโกะกับมิกุและก็บาวนะ ตัวนู้นเลย
อืม
สวัสดี
สวัสดี
หืม
เออฉันเห็นไอ้พวกนั้นมันนินทา
สวัสดี
เธอว่าเธอน่าเกลียดไม่เห็นน่าเกลียดเลยออกจะหน้าตาดีออก
โรงเรียนหยุด
ใช่ใช่
เพียงเพียงเพียงคนที่อยู่ในโต๊ะนี้มีเป็นเพื่อนสนิทมันเหรอ
อืม อืมทำไมมันน่าเกลียดน่าชังเลยขนาดนี้ใช่ใช่
ใช่ใช่
น่าเกลียดน่าเกลียดมาก
เออเออ
แล้วเขาเตรียมบอกลุงเขาหรือ
หน้าตา
ฉันว่า
ยังว่าจะเปิดเทอมแล้วเนี่ย
เขามีชื่อที่น่าเกลียดมากเลยนะสโมก
โมกี้อะไรเนี่ยแหละโอ้
อืม
มันแปลว่าควันอะไรสักอย่างนั่นแหละ ใช่ใช่
โมกี้โมกี้ไม่ใช่สโมกี้โมกี้
เออนะ อืมฉันอยากนั่งโต๊ะเดียวกับพวกเขาจัง ไม่ต้องเลยเธอก็มีเพื่อนสนิทก็คือฉันอยู่แล้วนี่
เธอชื่ออะไรนะ
เออมอกกี้มอกกี้อะไรเนี่ยแหละ ใช่แล้วใช่แล้ว
ไม่ใช่
ฉันชื่อไวโอลิน
เนี่ย
ฉันชื่อไมกี้น่ะ อืม
ไมกี้ โมกี้กับไมกี้นี่มันต่างกันตรงไหนเนี่ย
เออนั่นสิ เห็บใครมายันโรงเรียนเลยเนี่ยแกใช่ไหม
เดี๋ยวดูแล้ว
ไม่ใช่ชอ
คนกับเจียดเยอะ
เออ มาทุกวันเลย อืม
เอ้ยฉันมีปีกเลยนะ
ตำรวจดีก็มี
เหรอ
บางทีก็น่าเห็นใจเขาบางทีไอ้พวกติดจริงๆอ่ะมันก็น่าเหนื่อย
เธอมีปีกแต่ไม่ใช่ปีกจริงๆมันคือปีกปลอมใช่ไหม
ไม่ใช่จริงๆ
ปีกจริงมันจะมาถอดอะไรได้ล่ะโอ้ย เอ๊ะที่จริงแล้ว
ถึงแล้ว
พี่ตุ๋ยนอนเหรอ
มันถอดได้อะ เพราะฉันมีความอดทนที่ดึงมันออกได้นะ
ไปไหน
ใช่
แต่กูเน่าที่ถึงได้บอกว่าให้ลองรีบไปเปลี่ยนให้ไหม
เจ้าถึงนะแปลงร่าง
เออ ฉันขอไปห้องน้ำก่อนนะ
ป่านนี้เข้ามา
ครูครับขอไปเข้าห้องน้ำก่อน เออบาวเป็นอะไรของเขานะ
ให้โลดรออยู่
นี่ฉันมีปีกด้วยเห็นไหม
โอ้จริงด้วยจริงด้วย โอ้โหนั่นคือปีกนายใช่ไหม
โอ้ย
ว้าว
เห็นไหม
มันช่างอัศจรรย์จริงๆ โอ้ โอ้ เอาเด็กนักเรียนเข้าที่จ้ะโอ้
แต่ฉันขอกางปีกไว้อย่างนี้ก็แล้วกันนะเพราะว่าเวลากางปีกฉันรู้สึกดีมากเลย
อืม แล้วบ่าวเขาไปนานมากเลยนะเนี่ย
ใช่
อ่านักเรียน วันนี้ครูจะไม่สอนนะเพราะว่าให้รู้จักกับ
วิชานั้นนั่งนั่งอยู่ลิ้นดูฟันให้มันหลุดหลุดออกด้วยนะ
เด็กใหม่นะ อ๋อค่ะ
ขออนุญาตเข้าห้องครับ
เธอไปนานจริง เออ เฮ้
ก็ฉันมีธุระของฉันนี่นะ
เออ
เสียงใครอยู่ข้างนอกก๋วยเตี๋ยวเหรอ
อืม ฉันรู้สึกว่า มันกี่โมงแล้วเหรอ
อืมเก้าโมงครึ่งเราก็เลิกเรียนแล้วละอีกสิบนาที
เลิกเรียนคาบที่หนึ่ง
แทนที่ไม่ไปไม่ไปนี่ไปเปลี่ยนให้ใหม่ไปกลับ
ไม่ โรงเรียนโรงเรียนนี้เขาเรียนแค่วิชาเดียวแล้วเขาก็กลับบ้านได้จ้ะ
ไปทะเบียนข้างนอกไอ้ไปธนาคารข้างหลังให้มัน
อ้าว ฉันอยากอยู่โรงเรียนดีฉันอยากอยู่โรงเรียนนานๆจัง
งั้นไปกินข้าวกับพวกเราไหมล่ะ
โอเค
อืม เมื่อเลิกเรียน
เดินจะได้ไม่ถึง
อ้าวนักเรียนเลิกเรียนได้จ้ะ เย้เย้ไปแล้ว
เย้ไปแล้วเร็วเร็วเก็บของเก็บของ
มีนเสื้อโด้ไปไหนอะเสื้อนี้โด้ใส่
บายบาย
ไป
สงสารหมา
โอ้ ยจะบินทำไมเนี่ยพวกเธอเนี่ย
ถึงได้ไปไปเป็นคนป่า
โอ้เลิกเรียนแล้วไป
บ้านมา
ไปเด็กกินข้าวเที่ยงที่บ้าน
ไว้ก็ตำรวจภาคสิงทำให้ตำรวจต้องพูดถึง
เดี๋ยวมาเรียนตอนเย็นทุกครั้ง
ครูไปแล้ว
แล้วตัวเองสลบไปแปลว่ายาเข้าท้องเหรอ
ไม่ ไปกินข้าวกัน
อ๋อปะ
กลุ่มนี้มีผู้ชายแค่สองคนเองไป
เอา เอาเอาข้าวมากินโรงเรียนเหรอ
ไม่อะไปร้านของ เอ่อ
ของที่ไหนเหรอ
ของ แม่ฉันเองเออเออไปฉันนึกไม่ออกไป
ขอหุบปีกแป๊บ
ไป
ฮึบ
อืมไป มาแล้วครับ
มาแล้ว
มาอุดหนุนอีกแล้วครับ อ๋อจ้าจ้านั่งเลย นั่งเร็ว
นี่ฉันไม่นั่งหัวโต๊ะหรอก อ้าว
ต้มจืดกินกันหมด
อ้าว
ไม่เป็นไร
ไหมล่ะ
เราก็ช่วยออกกันจ่ายก็ได้
ไม่ใช่
ใช่เราไม่เห็นแก่ตัวหรอก
แต่ฉันมีเงินแค่
ป้าปุ้งก็น่าจะแกง
ไม่เป็นไรเธอ
ยี่สิบเองอ่ะ
ทิ้งไว้ให้แก
เธอไม่ต้องจ่ายก็ได้
อะไรสักอย่าง
เดี๋ยวฉันให้แม่ฉันเลี้ยงฟรี
โอเค
แกชอบกิน
โอ้งั้นก็ดีเลยสิ
มาน่าจะยุบมีกับแก้ม
ไป เออ รับอะไรดีครับ ฉันขอเอาเป็นนม ของฉันที่เหลือเอาเป็นกาแฟหมดเลย โอเคนะครับ กาแฟ เอ้ยชานมสี่
งั้น
อะไร
นมหนึ่ง
ขอช็อกโกแลตครับ
เห็นเห็น
ช็อกโกแลตหนึ่ง เออ ฉันขอเค้ก ฉันขอเอ่ม มักกะดองหนึ่ง ฉันขอ
ลูกชายครับ
ขอเค้กหนึ่ง ฉันขอเค้กหนึ่งได้คร
ขอโดนัทัครับ
บ
สองทุ่มกว่าแล้วมั้ง
ได้
พ่อบอกลูก
โอเค มาแล้วครับ
แต่ลุงพีเอาไปจิ้มซอสมะเขือเทศ
เหรอ
มาก็ลอง
จะพูดทำไม
ไม่น่าเป็น
อันนี้ครับ อ้าวมังกรลองครับ แล้วก็ช็อกโกแลตกับโดนัทครับ แล้วก็
ฉันไม่ได้กินช็อกโกแลตมากมายหรอกนะ
คัพเค
ดูดิ้แล้วจะรู้
ก
เออจริงด้วย
<laughs> แมวมันทำแกงหก
แม่ฉันให้
แล้วมันไปยก
ให้เงินมาอีก
อืมมันไปยกขึ้นมา
สามสิบนี่นา
เออ ก็คัพเค้กครับ
มือมันถือมีดกำลังทำกับข้าวมันรีบหยิบแมวออกจาก
ทั้งทั้ง
ไม่เป็น
แกงเพื่อไม่ให้แมวเปื้อนแฟนมันเดินเข้ามาเห็นพอดีนึกว่าจะฆ่า
ทั้งหมดของ ของหนูเท่าไหร่หรอ
ไม่ต้องหรอกครับ
แมว
คุณป้าที่ร้านนี้เลี้ยงแล้วครับ ไปแล้ว
มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดไง
อืม ร้านนี้ทำอร่อยด้วยนะ ห้ามนำนำ
มือถือมีดพอดี
อืม
โอ
อืมอร่อยอ้ร่อย
ย อืมฉันชอบกินน้ำมากเลย
ใช่ไหมอร่อยแม่ฝีมือใช่แม่ฉัน
แต่แล้วดูแมวข้ามทำ
อ่า
เอง
แล้วเดือดร้อน
อ่าอุ๊ยโทษที
มันมีอีกมีหลาย
โทษ
ไม่
อัน
ทีโทษทีขอร้อง
เป็นไร ไม่เป็นไร โอ้ย ฉันช่างซุ่มซ่ามจริงๆ
อืม
อ่า
อืม
อร่อย
หมดแล้ว
กี่โมงแล้วเนี่ย เออสิบโมงยี่สิบ เออสิบโมงครึ่งฉันต้องรีบกลับบ้านแล้ว อืม
อืม
อร่อย
หมดแล้ว
อร่อยจริงๆ
หลายอันเลยลูก
โอเค
อืม เก็บตังค์ด้วยค่ะ สิบโมงครึ่งแล้ว
แก้ม
อิจิก็ต้องรีบกลับบ้าน
ไปไป
ยาที่จะตกไว้อย่างนั้น
มาเลยจ้ะ มาทางนี้เลยจ้ะ
กระตุกเลยเขาจับหน่อยเมื่อกี้นี้
ไม่ชอบ
จับหน่อยเมื่อกี้นี้เอาลิ้นดุนทั้งข้างล่างข้างบนจะหลุดอยู่แล้วเหลืออย่างละหน่อยมันไม่เอาออกอ่ะ
ไปแล้วคิดตังค์
ก็หนู เอ้าว้าว
มันเคี้ยวอะไรจนฟันมันชนกันดังตอกตอกแล้วฟันมันจะหลุด
ทำไมพวกเธอ
ทั้งหมด ฟรีนะจ๊ะ โอ้กลับบ้านจ้า
วันเนี้ยตลก
แต่หนูขอ
มันช่วยเขาไอ้นั่นออกจากคอ
ให้เงินคุณ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ เอาไปเลย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยห้าสิบ
อยู่กันได้ทั้งคืน
ไม่เอา
อุ๊ยอุ๊ยตรงทราบ
โอ้ไปเขาเลี้ยงฟรีก็ต้องขอบคุณ
พอดีว่าฉันแรงเยอะนะ อุ๊ยขอโทษนะ
มันจะเป็นบีฟอร์อีกรอบ
อืม
เออ ฉันง่วง <laughs> ไปละ
ไปละ